โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในโปรเจกต์ฤทธิ์หมัดดาวเหนือกัน และสำหรับวันนี้เราจะมาฟังประวัติของราโอชายผู้ที่อยากจะครองฟ้าดินกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปฟังกันผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหามีการ spoil ถ้าหากว่าใครไม่อยากฟังก็ปิดคลิปไปได้เลยนะฮะ โอเค ราโอเนี่ยเกิดบนเกาะชูรานะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีพี่ชายคนหนึ่งก็คือไคโอ แล้วก็มีน้องสองคนก็คือโทคิแล้วก็ซายากะนะฮะ โดยแม่ของพวกเขาเนี่ยเป็นข้ารับใช้ที่วิหารไงบุ ตามที่ไคโอได้กล่าวมานะก็คือพวกเขานั้นเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องคอยปกป้องตระกูลหลักของดาวเหนือนะฮะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไอ้วิหารนั่นน่ะมันเกิดเพลิงไหม้ ซึ่งก็เลยทำให้แม่ของเขาเนี่ยเข้าไปช่วยเฮียว พี่ชายของเคนชิโร่มาได้ทัน แต่เนื่องจากว่าไอ้เคนชิโร่เนี่ยยังติดอยู่ข้างในนะฮะ ก็เลยทำให้แม่ของราโอเนี่ยกลับเข้าไปช่วยเคนชิโร่อีกรอบหนึ่ง และก็เป็นผลที่ทำให้เจ้าหล่อนเนี่ยไม่รอดกลับออกมานะ แต่ว่าเคนชิโร่เนี่ยรอดตาย และก็เพราะว่าเรื่องนี้ก็เลยทำให้ไคโอที่เป็นพี่ชายของเขาเนี่ยเครียดแค้นในความรักมาก แล้วก็เข้าใจว่าความชั่วร้ายนี่แหละมันคือสิ่งที่จะสามารถชนะได้ ซึ่งจุดนี้ราโอเริ่มเห็นแล้วว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยเริ่มกำลังจะเดินไปผิดทางแล้ว แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยที่เกาะชูล่านะฮะมันก็เกิดสงครามขึ้น แล้วก็เลยทำให้จูเคเนี่ยต้องทำการส่งราโอโทคิแล้วก็เคนชิโร่เนี่ยไปหาริวเคนนะฮะด้วยเรือพอได้เจอกับริวเคนเท่านั้นแหละฮะริวเคนก็เลยเริ่มจากการเตะส่งทั้งราโอแล้วก็โทคิเนี่ยลงหน้าผาไป เปิดฉากมามึงก็เล่นซะขนาดนี้ละ แล้วก็บอกว่าหากใครปีนกลับขึ้นมาได้ จะรับไว้เป็นลูกศิษย์นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยริวเคนจะรับแค่คนเดียวนะฮะ โทคิที่แบบว่าโดนเตะลงไปแล้วก็โดนแบบต้นไม้ทับก็คือบาดเจ็บสาหัสฮะ คือปีนกลับขึ้นไปไม่ไหว ก็เลยบอกให้ราโอเนี่ยไปคนเดียวเถอะนะ แต่ราโอไม่ทิ้งน้องฮะ ก็เลยแบกโทคิขึ้นไปด้วย แล้วก็บอกริวเคนว่าหากมึงไม่เอาน้องตูไปด้วย ตูก็จะไม่เป็นลูกศิษย์เองเหมือนกันนั่นแหละ เออ ซึ่งคำพูดนี้ก็เลยแบบชนะใจริวเคนได้เลย เพราะว่าโอ้โห ก็แบบราโอใจมันได้ก็เลยทำให้ริวเคนเนี่ยรับทั้งสองไว้เป็นศิษย์เลยนะฮะ ส่วนราโอเนี่ยก็ได้ฝากบอกโทคิในวัยเด็กไว้ว่า หากวันใดวันหนึ่งเนี่ยตัวเขาเดินผิดทางก็ให้โทคิเนี่ยมาปราบเขาลงซะนะฮะ ต่อมาเขาได้พบกับยูเรียนะฮะ ความอ่อนโยนของยูเรียเนี่ยก็เลยทำให้ราโอเนี่ยแอบเกิดหลงรักเข้าไปเลย แม้แต่โทคิเองก็เป็นเหมือนกันนะฮะ แต่โชคร้ายหน่อยที่คนที่สามารถเปิดใจให้กับยูเรียได้นั้นมีแต่เคนชิโร่เท่านั้นนะฮะ และเธอก็ได้เลือกเคนชิโร่เป็นคนรักไว้ตั้งแต่แรกแล้ว นั่นก็เลยทำให้ราโอแล้วก็หนุ่มๆคนอื่นในตอนนั้นเนี่ยต้องเก็บอาการไว้ก่อนเลย ราโอเนี่ยบอกกับโทคิไว้เลยว่ามึงคอยดูนะน้อง พี่เนี่ยจะเอายูเรียเนี่ยมาครองเองให้ได้ เพราะว่ามันคือหนึ่งในความทะเยอทะยานของพี่เลย แต่โทคิกลับตอบมาว่าพี่นั่นมันไม่ใช่ความทะเยอทะยานนั่นมันเป็นความรักต่างหากนะ แม้ว่าลาโอจะไม่ได้ยอมรับในจุดจุดนี้นะฮะ แต่เอาจริงๆแล้วราโอเนี่ยจริงๆมีสาวสวยติดตรึมเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวของลิฮาคุอย่างโท แล้วก็เลนะที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กเนี่ยก็แจ่มไม่เบา เสียดายที่ลาโอไม่เล่นด้วยนะฮะ จนกระทั่งเติบใหญ่ ราโอเนี่ยเปลี่ยนจากคนอ่อนโยนเมื่อวัยเด็กกลายเป็นคนที่มีแต่ความทะเยอทะยานหวังที่จะพิชิตโลกมาเป็นของตัวเองให้ได้เขานี่ก็คือดูแคลนเคนชิโร่ที่เอาแต่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นแต่โทคิไม่คิดแบบนั้นนะฮะโทคิกลับคิดว่าเพราะว่าเคนชิโร่เป็นคนแบบนี้นี่แหละก็เลยจะแกร่งกว่าทุกคนแน่ๆแหละในวันทดสอบผู้สืบทอดนะฮะริวเคนเนี่ยได้ให้เคนชิโร่กับราโอเนี่ยมาทดสอบกับเสือตัวหนึ่งซึ่งผลปรากฏว่าไอเสือตัวนี้เนี่ยพอเห็นเคนชิโร่ปั๊บเนี่ยคือยอมตายเลยไม่ไม่ขัดขืนฮะก็คือยอมตายทันทีแต่พอเห็นราโอเนี่ยกลับแค่กลัวตายเท่านั้นก็คือแบบยังมีดิ้นรนขัดขืนนะฮะอันนี้เป็นการบอกในๆเลยนะฮะว่าเสือเนี่ยมันคิดว่าเจอเคนชิโร่เนี่ยคือยังไงกูก็ตายกูยอมให้เขาฆ่าเลยดีกว่าแต่เจอกับราโอเนี่ยมีดิ้นรนใช่ไหมฮะมันหมายความว่าเออถ้าหากว่าตูดิ้นรนจริงๆเนี่ยอาจจะพอมีโอกาสรอดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการบอกในๆเลยว่าเคนชิโร่เนี่ยร้ายกาจยิ่งกว่านะฮะแถมไอตอนทดสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็คือราโอทำตัวเบียวๆฮะอยู่ๆก็ไม่รู้ทำไมชี้ไปบนฟ้าแล้วบอกว่าคุณย่าเคยพูดเอาไว้ <laughs> ริวเคนก็คงจะคิดว่าไอ้บ้านี่น่าจะเพี้ยนนะก็เลยแบบกูไม่เลือกมึงละกูเลือกเคนชิโร่น่าจะดีกว่า <laughs> อันนี้ผมล้อเล่นนะคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายจุดนอกจากจุดที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าเสือเนี่ยมันแค่กลัวตายเฉยๆกับลาโอแต่มันยังมีอีกจุดหนึ่งที่ริวเคนเห็นว่าควรจะเลือกเคนชิโร่มากกว่านั่นก็คือไอ้ลาโอเนี่ยมันมีความทะเยอทะยานมากจนเกินไปก็คือแบบไม่ควรจะเลือกมันนะฮะนั่นก็เลยทำให้ราโอเนี่ยพอไม่ได้ถูกรับเลือกก็เลยจะจากที่นี่ไปแต่ก่อนไปเนี่ยก็ต้องทิ้งวิชาไว้ก่อนแต่ลาโอไม่ยอมทิ้งฮะก็คือแบบโอ้โหกูอุตส่าห์ฝึกหมัดอุดรเทวะมาตั้งหลายปีตั้งแต่เด็กจนโตจะให้ตูทิ้งวิชานี้ไปทำไมนะนั่นก็เลยทำให้ริวเคนเนี่ยยอมไม่ได้เช่นกันก็เลยจำเป็นต้องกำลาบราโอลงแล้วก็ที่จะผนึกหมัดอุดรเทวะในตัวของราโอด้วยนะฮะแล้วก็จากการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือลาโอเนี่ยสู้ริวเคนไม่ได้เลยแต่ก่อนที่จะถูกปิดผนึกหมัดอุดรเทวะนะฮะอาการป่วยของริวเคนเนี่ยมันดันมากำเริบตอนนี้คือแบบมีเวลาให้กำเริบตั้งเยอะไม่รู้จะกำเริบตอนไหนมากำเริบตอนนี้นะฮะและก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ริวเคนเนี่ยต้องพ่ายแพ้ราโอไปเพราะว่าป่วยฮะความเบียวของราโอเนี่ยเหมือนจะยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะหลังจากโลกเนี่ยเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาเขาก็ได้เรียกตัวเองว่าเจ้าแห่งหมัด <laughs> คือแบบว่าตูยังเบียวไม่พอไงแบบไม่ไม่ไม่อย่าเรียกลาโอนะให้เรียกเขาว่าเจ้าแห่งหมัดเนี่ยเออหวังจะพิชิตโลกที่เหลือเนี่ยให้มาเป็นของตัวเองด้วยกำลังให้ได้จริงๆเนี่ยมันจะมีช่วงภาคแยกที่ลาโอเนี่ยไปได้โคคุโอมาขี่แล้วก็ตอนสู้กับซาวเซอร์ก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะแต่ผมจะขอละไว้ละกันเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับในจักรวาลมังงะเอาไว้ถ้าหากว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปอื่นก็แล้วกันแก๊งของราโอหลักๆก็จะมีไอ้จากินะฮะอามีบา ยูดา ซาวเซอร์ แล้วก็ริวงะที่เป็นตัวตรึงของกองทัพเลยทุกๆที่ที่แก๊งของราโอผ่านไปเนี่ยก็คือจะถูกช่วงชิงอิสรภาพนะฮะแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของราโอถ้าหากจะให้ผมพูดในการกระทำของราโอนะผมมองว่าลาโอเนี่ยเกือบทำถูกนะฮะแต่ก็ต้องขอบอกว่าเกือบเฉยๆนั่นเพราะว่า ทุกๆเขตที่ราโอปกครองเนี่ยมันสามารถอยู่ได้อย่างสงบโดยไม่มีพวกไอ้แก๊งเถื่อนเนี่ยมาบุกรุกนะฮะแม้ว่าภายใต้การปกครองของราโอเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยการกดขี่ข่มเหงก็ตามแต่มันก็ยังดีกว่าโดนพวกแก๊งเถื่อนจับไปฆ่าข่มขืนเยอะเลยนะฮะก็คืออยู่ได้แต่ว่าจะโดนข่มเหงนั่นแหละหากราโอปกครองให้ดีกว่านี้นะฮะผมบอกเลยว่ามันจะทำให้โลกเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้ก็คือราโอเนี่ยจะรวบรวมทุกที่เนี่ยเป็นปึกแผ่นปึกเดียวกันไม่มีใครกล้าที่จะแข็งข้อแต่เพลินว่าเองดันไม่ค่อยใส่ใจในการปกครองเท่าไหร่ผลมันก็เลยออกมาแบบครึ่งๆกลางๆนะฮะขนาดแบบริวงะเนี่ยยังคิดเลยว่าบางทีลาโอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำให้โลกกลับมาเหมือนเดิมด้วยก็ได้จนกระทั่งเห็นเคนชิโร่นี่แหละฮะริวงะก็เลยเริ่มที่จะเปลี่ยนใจมาเข้าข้างเคนชิโร่มากกว่าราโอโอเคทีนี้ราโอได้กลับไปหาไคโอที่เกาะชูรานะฮะแล้วก็พบว่าไอพี่ชายของเขาเนี่ยมันบ้าเต็มขั้นละราโอได้บอกเอาไว้ว่าหลังจากที่เดี๋ยวเขาชนะเคนชิโร่ให้ได้ก่อนเขาจะกลับมากอบกู้ที่นี่จากมือของพี่ชายเขาเองนะฮะนั่นก็เลยทำให้ไคโอนะได้ป่าวประกาศตำนานของน้องชายไว้เลยว่าเฮ้ยไอคนบนเกาะเดี๋ยวน้องข้าราโอเนี่ยจะกลับมาพิชิตที่นี่ในสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะราโอได้ทำการให้สัญญากับผู้คนมากมายว่าเออเดี๋ยวเขาจะต้องกลับมาช่วยทุกคนที่นี่แน่นอนในอนาคตนะฮะนั่นก็เลยทำให้พวกโบโรแล้วก็คนพิการบนเกาะต่างๆเนี่ยคือเฝ้ารอการมาของผู้ปลดแอกอย่างเขามากๆเลยรวมถึงวานแดงแล้วก็ชากะก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันด้วยต่อมานะฮะราโอเนี่ยได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าบารันเนี่ยจะมาขอติดตามเป็นลูกศิษย์นะฮะราโอบอกว่าเขาเนี่ยไม่อาจที่จะสอนวิชาตรงๆให้ได้แต่ให้บารันเนี่ยดูแล้วก็ลักจำไปใช้เองก็แล้วกันบารันเนี่ยก็ได้เรียนรู้หมัดอุดรเทวะในระดับที่เรียกได้ว่าเก่งพอสมควรเลยนะฮะแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยราโอเนี่ยกลับจับเด็กสาวคนหนึ่งไว้และบอกว่าบารันเองจะต้องฆ่าเธอทิ้งซะสร้างความอีหยังวะให้กับบาลันมากจู่ๆจะให้กูฆ่าเขาทำไมแม้จะเป็นคำขอของอาจารย์ก็ตามอะแต่ว่าบาลันเนี่ยก็ฆ่าเด็กสาวคนนั้นไม่ลงนั่นเลยทำให้ราโอเนี่ยเกิดความเศร้าขึ้นมานั่นก็เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเห็นตัวเองที่อ่อนแอในตัวของบาลันก็คือแบบความอ่อนแอนั้นน่ะก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าบาลันเนี่ยไม่อาจจะติดตามเขาต่อไปได้ละเพราะว่ามึงอ่อนโยนจนเกินไปก็เลยขับไล่บาลันออกจากกองทัพไปนะฮะก็เรียกได้ว่าดันไปขับไล่ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งมากนะฮะออกจากกองทัพเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บาลันถ้าหากว่าสู้กันจริงๆนะมันอาจจะเก่งกว่ายูดาหรือว่าไอ้พวกคนอื่นๆในกองทัพไม่รู้ตั้งกี่คนน่ะราโอนะฮะได้เผชิญหน้ากับเคนชิโร่ตอนที่กลุ่มของเขานั้นบุกหมู่บ้านของมามิยะโดยการต่อสู้จบลงด้วยการเสมอกันนะฮะแปลว่าฝ่ายของเคนชิโร่เนี่ยจะต้องสูญเสียเรไปเพราะว่าเรเนี่ยโดนลาโอเนี่ยจี้จุดแล้วก็ตายในสามวันถัดมา หลังจากการตายของยูดานแล้วก็เรนะฮะเซาเซอร์ก็เลยทำการก่อกบฏก็คือหักหลังลาโอนะฮะลาโอที่เคยประมือกับเซาเซอร์มาก่อนจำเป็นต้องอดกลั้นเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเคนชิโร่อยู่แถมยังไขปริศนาร่างกายของเซาเซอร์ที่ไม่รับผลของหมัดอุดรเทวะก็ยังไม่ได้ด้วยแต่สุดท้ายคนที่ปราบเซาเซอร์ลงก็คือเคนชิโร่แหละฮะหลังจากเซาเซอร์ตายไปโทคิจึงคิดที่จะไปตัดสินกับราโอตามคำสัญญาที่ให้ไว้ในวัยเด็กนะฮะจำได้ใช่ไหมว่าเออราโอเคยแบบให้โทคิเนี่ยมาคอยปรามตัวเองไว้ถ้าหากว่าตัวเขาเดินทางผิดไงฮะแล้วก็โทคิคิดที่จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้โดยการมาต่อสู้แต่ก็เพราะว่าโทคิเนี่ยแบบว่าอาการป่วยเนี่ยมันก็เริ่มจะกำเริบแล้วอันนี้คือชะตากรรมไม่ต่างอะไรจากริวเคนเลยคือป่วยไงก็เลยไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้แล้วก็พ่ายแพ้ไปนะฮะหลังจากนั้นยูเรียแล้วก็กลุ่มห้ากงล้อดาราก็เริ่มเคลื่อนไหวด้วยการสั่งห้ากงล้อเนี่ยไปสกัดลาโอไว้เพื่อที่จะให้เคนชิโร่เนี่ยได้เจอกับยูเรียนะฮะแต่ผลปรากฏว่าไอ้ห้ากงล้อเนี่ยไม่อาจสกัดลาโอไว้ได้เลยแล้วก็เลยทำให้ราโอเนี่ยต้องปะทะกับเคนชิโร่ในที่สุดนะฮะแต่ว่าเคนชิโร่ในวันนี้เนี่ยไปเก็บเวลมาเยอะจนได้ท่ากำเนิดใหม่ไร้ภวังค์นะฮะซึ่งเป็นท่าในตำนานเลยที่ไม่มีผู้ฝึกรุ่นก่อนๆคนไหนเคยบรรลุได้อย่างสมบูรณ์เพราะว่าท่านี้เนี่ยมันมีแต่คนที่เข้าใจความเศร้าอย่างถ่องแท้เท่านั้นถึงจะบรรลุมันได้ยิ่งผู้ใช้เศร้าเท่าไหร่นะฮะท่านี้เนี่ยมันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นเคนชิโร่คงอยากจะบอกว่าโอ้โหกูเศร้าจนแทบจะผูกคอตายอยู่แล้วแต่ว่าท่านี้ไม่แกร่งก็ไม่รู้จะพูดยังไงในขณะที่ราโอนะฮะแบบเป็นคนที่ทิ้งความรักแล้วก็ทิ้งความเศร้าไปจนหมดก็เลยไม่อาจที่จะเข้าถึงท่านี้ได้เลยแต่เพราะว่ากับดักของลีฮาคุมันดันทำงานก่อนที่แบบทั้งสองคนเนี่ยจะต่อสู้กันรู้ผลก็เลยทำให้ลาโอเนี่ยตกลงไปชั้นล่างนะฮะแล้วก็เหมือนแจ็คพอตชั้นล่างเนี่ยยูเลียอยู่นั่นพอดีเลยก็เลยทำให้ลาโอเนี่ยพาตัวยูเลียหนีไปด้วยกันนะฮะแต่นั่นก็เลยทำให้ราโอเนี่ยหลอนเคนชิโร่จนเก็บไปฝันร้าย <laughs> คือแบบว่าหลอนมากเห็นเคนชิโร่ทีไรคือตัวมันสั่นนะฮะเพื่อที่จะโค่นเคนชิโร่ให้ได้ราโอเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ท่าใหม่อย่างกำเนิดใหม่ไร้ภวังค์ให้ได้เช่นกันไม่งั้นก็คือหมดสิทธิ์ชนะแต่เพื่อการนั้นนะฮะตัวเขาเนี่ยก็ต้องรู้จักความเศร้าให้ได้ก่อนแต่ว่าความเศร้าเนี่ยมันก็ต้องรู้จักความรักมาก่อนหน้านั้นเช่นกันนั่นก็เลยทำให้ราโอตัดสินใจเลยว่าจะฆ่ายูเลียเพื่อที่จะได้เรียนรู้ถึงความเศร้านะฮะโคตร genius ได้แบบ two in one เลยตัวยูเลียเองก็ไม่ได้ขัดขืนนะฮะก็แบบให้ยอมฆ่าฟรีๆไปแต่นั่นก็เลยทำให้ลาโอเนี่ยเกิดความเศร้านะฮะไม่ได้เศร้าเพราะว่าเขาเนี่ยจะฆ่ายูเลียแต่ว่าเศร้าเพราะว่าเขาเนี่ยรักยูเลียมาตั้งนานแล้วและตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเธอนั้นป่วยแล้วก็จะตายในไม่กี่เดือนข้างหน้าลาโอก็เลยแบบโอ้โห บ้าเอ้ยจะให้ยูเลียตายไม่ได้ก็เลยแบบจี้จุดให้ยูเลียเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกหลายปีแทนการฆ่านะฮะและส่งผลให้ราโอบรรลุท่าใหม่อย่างกำเนิดใหม่ไร้ภวังค์เช่นเดียวกันกับเคนชิโร่ แล้วก็เป็นคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ใช้ท่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ด้วย จึงทำให้ต่อสู้กับเคนชิโร่ได้แบบสูสีกว่ารอบก่อนมาก แต่ก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะหมัดของราโอเนี่ยมันมีเพียงจิตวิญญาณของเขาคนเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าหมัดของเคนชิโร่เนี่ยมันแบกรับจิตวิญญาณของหลายๆคนไว้ ลาโอยอมแพ้อย่างยอมรับนับถือนะฮะ แล้วก็ขอให้เคนชิโร่กับยูเลียเนี่ยไปใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสงบเถอะนะ ส่วนตัวเขาเนี่ยจะขอกลับสวรรค์แบบเท่ๆ ด้วยการใช้หมัดเบิกฟ้านะฮะ ซัดไปยังนภาเพื่อให้แสงแดดเนี่ยมันกลับมาส่องโลกอีกครั้ง แล้วก็ตายจากไปแบบไม่เสียใจใดๆในด้านความสามารถนะฮะ ราโอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เหมาะมากที่จะเป็นผู้สืบทอดหมัดอุดรเทวะแห่งยุคเลย แต่สวรรค์แม่งเล่นตลกไง ส่งคนอย่างโทคิแล้วก็เคนชิโร่มาเกิดในยุคเดียวกัน จริงๆลาโอเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะเคนชิโร่ได้ ถ้าหากว่าไม่ติดที่นิสัยของเขาเนี่ยเป็นพวกซึนเดเระไม่ยอมรับในความรักและความเศร้าใดๆ ก็คือถ้าหากว่ามึงยอมรับเนี่ยมึงก็อาจจะชนะเลยก็ได้ และจุดนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยด้อยกว่าน้องชายของเขามากสไตล์การต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเน้นเป็นการต่อสู้ตรงๆด้วยพลังที่เหนือกว่านะฮะ เช่นไอ้ท่าคลื่นฝ่ามือเหล็กแห่งดาวเหนือ ซึ่งมันจะเป็นการอัดจิตต่อสู้ใส่ศัตรูจนเกิดแรงระเบิด หรือว่าท่าเปลวคลื่นขุนพลฟ้าที่จะเป็นเน้นการจู่โจมระยะไกลด้วยจิตต่อสู้นะฮะ ภายหลังเนี่ยท่านี้ขนาดเคนชิโร่เนี่ยยังก๊อปเอาไปใช้ต่อเลย ซึ่งแตกต่างจากสไตล์ของโทคิที่จะเน้นลื่นไหลไปกับจิตต่อสู้ของอีกฝ่ายประมาณอ่อนต้านแข็งนะฮะ ราโอเนี่ยจริงๆแล้วก็มีวิชาอื่นๆอีกมากมายนอกเหนือจากหมัดอุดรเทวะนะ เช่นหมัดเหล็กกล้าทำเอาริวเคนยังตะลึงไปเลยว่ามึงไปเรียนรู้มาจากไหนวะเนี่ย แต่ในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นเขาใช้ส่วนใหญ่ก็มีเพียงแค่ไอ้หมัดอุดรเทวะแล้วก็เพลงหมัดของเขาเองซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเหมือนจะเป็นเพราะว่าวิชาอื่นเนี่ยมันแทบจะเทียบกับหมัดอุดรเทวะไม่ได้เลย เหมือนกับเรียนรู้ไว้เฉยๆเป็นแนวทาง แต่ว่าไม่ได้กะจะมาใช้ต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับประวัติของราโอชายผู้ที่อยากจะครองฟ้าดิน แต่ว่าเป็นคนซึนเดเระที่ทำอะไรไม่ค่อยสุดสักทาง เป็นยังไงกันบ้างฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ